ตายหมดเลยบ่เนี่ย
เป็นตัวงาม
เป็ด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 เอ้ยอะนะ
เป็นตัวพอดีกินนะ
เป็ดเป็ดว่าซั่นตุ้ยตุ้ยตุ้ย
พี่น้องเอ๋ยปลาค่ะปลานะคะสวัสดียามเช้าๆค่ะบางเสาร์ไปไล่ปลามานะคะน้องชายไปไล่ปลามา กับพ่อเฒ่าเพิ่น
น้อยน้อย
ได้ปลาหกตัวเจ็ดตัวค่ะโผดโผไปตัวงาม สวยขนาดจ้ะ พาพี่น้องมาชมสวนผักจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้นกัดซ่าสวยขนาดจ้า โออิชิพี่น้องเอ๋ยเอาไว้ใส่ต้มไก่มีอยู่สองต้น ทั้งงามทั้งใหญ่นะคะ ส่วนผักเราก็ยังเหลืออีกเยอะค่ะพี่น้องค่ะ ผักพริก เดี๋ยวเราสิปลูกใหม่อีกนะคะ จะพาลองไปเบิ่งเห็ดฟางพามเห็ดฟางนาง นี่พี่น้อง กะหล่ำต้นนี้ออกดอกยังเอ่ยยังค่ะ อันนี้ออกหรือยัง กะหล่ำดอกนะครับพี่น้อง งามแท้งามบางามโพดงามโพ นี่ก็เป็นขึ้นช่ายสวยๆค่ะ ขึ้นช่าย อันเป็นผักหอมลาบนะกำลังปลูก สิค่ะ ผักสลัด ผักบุ้งนะคะอันนี้ออกดอกอยู่โอ้ยนี่ดอกนี่งามนี่ เมื่อยกินแล้วสิเก็บให้อำมาลาก่อนนะ จะเอาปลาไปฝากแกอำมาลาอันนี้ก็ออกดอกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ออกดอกสวยๆแล้วค่ะ อันนี้เป็นคะน้านะคะ มะเขือเทศสับปะงามก็ดอกกระเดียนะพี่น้อง เริ่มสุกแล้ว พู ดกแท้ดกว่า มะเขือเทศใหญ่นะคะพี่น้องขาดกแท้ดกว่าแต่หมากใหญ่ๆงามพอได้เคยกินตำมะเขือเทศเนาะแต่ก่อนพอลาบมากินตำมะเขือเทศกินกับข้าวตำมะเขือเทศดิบมะเขือเทศเล็กกำลังเป็นพวงนะคะงามแต่แต่กำลังเริ่มสุกเลยทานตะวันกำลังออกดอกค่ะส่วนอันนี้ก็กำลังแก่แล้วแก่แล้วเจ้าพริกมาลงนะคะมาดูตะกร้าเห็ดนางนะคะสองตะกร้าค่ะเปิดเอาอากาศเขาให้เปิดกันอุ้ยพี่น้องมาดูมาดูมาดูกำลังออกดอกแล้วเพิ่งได้อาทิตย์ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยออกแล้วค่ะแทนแทนแทนข้างเทิงนี่กำลังเป็นสีขาวๆตัดใหญ่ไปแล้วนะคะนี่ค่ะดอกเห็ดพี่น้องกำลังออกสวยๆนะคะพี่น้องขามันยังเพิ่งไม่ได้ยังได้บ่ฮอดอาทิตย์ซ้ำนะพี่น้องมันก็เลยแบบยังออกบ่หลายตั้งแต่เราปลูกมาตัดใยสามวันนี่ก็เลยตัดใยมาในมันได้ฮอดอาทิตย์ซ้ำแต่เริ่มเป็นดอกเห็ดแล้วจ้ะพี่น้องนี่เพาะเห็ดฟางในตะกร้านะคะปลูกครั้งแรกก็จะได้กินแล้วค่ะนี่ค่ะโอ้ยสวยอยู่ดอกมันพี่น้องเห็นบ่มื้ออื่นก็สิได้ดอกไปใส่ต้มยำเลยเด้อเด้อนี่นี่พี่น้องกำลังเป็นดอกทั้งพุ่นกับขาวจุจีจุจีอยู่นี่กำลังเริ่มออกดอกจ้านี่ค่ะมันใหญ่ไวดอกพี่น้องคือก็สิได้เก็บนะคะนี่ค่ะข้างหน้านี่ฮะก็แตกไข่เด้อพี่น้องว่าข้างหน้ามันสิชุ่มกว่าข้างล่างเห็นบ่ดิไข่หลายขนาดถ้าเบิ่งว่ามันออกมันสิเป็นเต็มตะกร้าแล้วก็สีขาวขยาอยู่ซ้ำสีงามพี่น้องเห็นบ่นี่ไข่เห็ดโอ้ยเคยปลูกครั้งแรกพี่น้องตื่นเต้นนะคะบ่เคยปลูกยักเถื่อสั่งหัวเสือมาเสาะสามร้อยบาทนี่นี่พี่น้อง กำลังแตกไข่ข้างเทิงนะ ส่วนข้างล่างนะเป็นดอกเห็ดละจ้า ตุมุติมิละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมันออกหลายนะสิสั่งมาปลูกนะคะสั่งมาปลูกขาย เพราะว่าหัวเสือมันก็บ่ได้แพงแม่น้องฟางเฮาก็มี แต่อาจสิเห็ดแบบว่าเป็นกองเตี้ยมันจังสิงามเนาะเป็นตะกร้าอย่างนึง นี่พี่น้อง ดอกเห็ด เห็ดเพื่องเห็ดเพื่องค่ะกำลังออก เป็นตะสั่งเลยแต่ตะมุตะมิ
ออกแล้วนี่บอก
เออปลูกใส่ตะกร้าออกสิแล้วออกรอบตะกร้าแหละ ข้างหน้าก็ออกเต็มสิมันกำลังไข่ข้างหน้า
จะเออกินข้าว
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเห็ดของนางค่ะกำลังออกนะคะ เปิดให้อากาศเข้าสิบนาทีแล้วก็ปิดไว้คือเก่านะคะ ปิดไว้เหมือนเคยนะคะเปิดให้อากาศเข้าวันละสิบนาทีนะคะ ปลูกครั้งแรกก็สิได้กินและตื่นเต้นพี่น้อง น่าจะปลูกขายนะคะบัดนี้เห็ดฟาร์มเห็ดเลยนะคะ พอบอกค่อยมีคนปลูกเห็ดฟาง ขาย นางหมักกินเห็ดฟางนะคะ ตื่นนอนมาแล้วก็มารดผักใช่ไหมน้องพาไปน้องส้มสวนผักยามเช้าๆพี่น้องนี่ ผักงามนะเขียวทุ่มอยู่ ต้นกัญชากระบากใจพี่น้อง นี่ พริกกำลังแตกนะจ๊ะ มีบัตรอย่างมักหุ่งกำลังเป็นต้นใหญ่ พอได้มักปลูกแล้วอยู่กับสวนผักนะมีความสุขนะพี่น้อง อย่านะไม่ได้มีนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เข้าตอนแล้วมันกำลังแตกพี่น้อง ยอดมันกำลังแตก จะได้เป็นพรุมนะคะ กระลำดอกนะหัวเดียวก็กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย งามได้แท้ กัญชาตัวผู้ ตอนบ่ายจะไปหาอำมาลาเอาปลาไปขายเลยพี่น้อง เอาปลาไปขายจ้า พี่น้องจ๋า นั่งดีใจเห็ดนั่งออก <laughs> ดีใจเห็ดออกเป็นดอกแล้วพี่น้องอัดมื้ออื่นมื้อแลงมื้ออื่นก็สิได้เก็บกินนะพี่น้องว่าเห็ดมันใหญ่ไวเนาะเห็ดฟางอ่ะ ตือออกเป็นเช้าวันแลงมันก็ใหญ่เลยสินะ แล้วก็ สิออกหลายกว่าเก่าอีก สองตะกร้าเนี่ยก็ซ้ำกินในเฮือนเฮาน่ะมันพอกินอยู่แล้วพี่น้อง แบบมันออกหลายอ่ะ พอต้มพอแกงอยู่แล้ว แล้วก็พอมันเห็ดมันออกหลายๆผลงานเป็นแบบใดกระจัง ปลูกใหม่พี่น้องปลูกขาย นะคะ กษัตริย์กาสนี่แหละพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะพาไปชมเห็ดฟางนะครับพี่น้องค่ะ